โอเค ถึงที่ไหนแล้วเรา
ตอนนี้มาอยู่ที่วัดม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ โผล่มาอ่างทอง
ใช่
อยู่ใกล้ๆกันกับสุพรรณ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะหรือว่านี่ยังสุพรรณอยู่ ก็อ่างทองอะเนาะ <chuckles> วัดม่วงอยู่อ่างทอง
ไม่ อ่างทองคือเมื่อกี้ตอนที่เราออกมาจากเทวสถานพระพุทธจารย์โตเนี่ยห่างจากตรงนู้นมาประมาณ37กิโลนะคะก็คือจะมาถึงที่วัดม่วง
ใช่
จริงๆอะเราขับมาถึงได้สักพักแล้วแหละแต่พอดีแวะหาอะไรกินก่อน
ก๋วยเตี๋ยวกิน
หิว <chuckles> ค่ะ
นะฮะ โอเคเดี๋ยวที่นี่ก็ สวยงามเหมือนกันเดี๋ยวพาไปชม
ใช่ ค่ะ
ครับคงพาไปชมไม่ทั่วนะเอาเฉพาะจุดสำคัญก็พอ <chuckles>
ได้เดี๋ยวลองเข้าไปดูใน
เออ
พระวิหารแก้วรัตนพราหมณ์นะคะ
อืม
ด้านในเนี่ยตอนแรกด้านในมองแวบเดียวเนี่ยคิดว่าคล้ายๆถ้าเกิดใครไปที่วัดท่าซุงอ่ะ จะคล้ายๆกันเลยแบบโหจะเปรียบวิจิตรงดงามแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ สถาปัตยกรรมอ่ะที่เป็นกระจกอะค่ะ
กระเบื้องกระจกกระเบื้องเงา
เป็นกระเบื้องกระจกอะไรอย่างเงี้ยจะคล้ายๆกัน
โอเคแล้วที่นี่มีพระองค์ใหญ่
เดี๋ยว ใช่มีพระองค์ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ว่าเดี๋ยวพาไปชมในโบสถ์ก่อนละกัน
อ่า เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู โอเคครับ
ค่ะ
เชิญรับธูปแพเทียนแพด้านในซ้ายมือท่านละหนึ่งชุด จะทำบุญชุดละเท่าไหร่ก็ได้ จะอธิษฐานความไหว้ ไม่ต้องจุดธูป
โอเค ถึงแดดจะร้อนแต่
ค่ะ
เราก็ยังได้ร่มจากพระพุทธรูปนะครับ
ใช่ ด้านหลัง <chuckles>
ด้านหลังนี่เป็นไง
ค่ะ
องค์ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมที่เห็น
ใช่ ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดในโลก
เมื่อกี้เราก็ได้ไปขอพรไปกราบไหว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอเค
วันนี้ถือว่าได้มาทำบุญแบบ ก็ตั้งใจที่จะมานะคะ ตั้งใจมากเลย <chuckles>
ก็ได้มาสองที่
ก็ได้มา 2 ที่เลย ใช่ค่ะ วัดเนี้ยจริงๆก็อยาก จริงๆที่วัดม่วงเนี่ยก็คือเหมือนเห็นมีคนมารีวิวเยอะแหละ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะมา
ใช่ เราก็เพิ่งมาเหมือนกัน
แล้ว ใช่ แล้วก็เป็นความบังเอิญบังเอิญอย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือ ไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณที่เทวสถาน
อืม
ตรงอำเภอศรีประจัน เผอิญอีกอำเภอศรีประจันคือมันต้องมาทางเส้นเนี้ย ทางเส้นอ่างทอง
เราก็แวะสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ เราก็เลย เอ้ย จำได้ว่าวัดม่วงเนี่ยอยู่ที่อ่างทอง ซึ่งค่ะ อันนี้เรามาจาก เราจะกลับกรุงเทพนะคะ แต่ว่าคือแบบแวะมาที่นี่ก่อน เนาะ ก็ถือว่าได้มาไหว้ท่าน มาขอพรท่านนะคะ
อืม โอ้ย
เฮ้ย
กว่าจะเดินมาถึงองค์ท่านนี่ก็โอ้โหแดดร้อนก็มีลมมากแต่ก็ร้อนมีต้นไม้
เหนื่อยแต่ก็ แดดร้อนมาก ใช่ค่ะคือ
เดินผ่านเมื่อกี้ก็เดินผ่านนรกมา
<laughs>
<laughs> เดินผ่าสวรรค์ผ่านนรกผ่านบรรดาเทพเซียนต่างๆจนมาถึง
แดดร้อนจริง องค์ท่าน
พระองค์ท่านองค์ใหญ่นี้แต่สวยจริงสวยจริง
ค่ะ สวยมากเลยอะ
อืมสวยแต่แสงวันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวฟ้าไม่สวยเลย
เออท้องฟ้าไม่สวย
ฟ้าไม่สวยแต่ไม่เป็นไรเราเพิ่งมาก็
แล้วถือว่าเราตั้งใจมา
โอเค ก็เก็บภาพไว้ให้ชมกันนิดๆหน่อยๆนะครับหลังจากนี้ก็
ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพนะจะแวะข้างทางตรงไหนอีกหรือเปล่า
กลับแหละ ใช่ ไปแวะเอาเลทสักเล็กน้อย
<chuckles>
โอเค
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
ครับเดี๋ยวไปหาน้ำกินกันหิวน้ำ
อะฮะ ได้ แล้วก็
โอ
ถ้ามีโอกาสเราก็จะพาเพื่อนๆมานี่แหละนะคะ มา มาตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าสมมติเพื่อนๆที่
อืม
ติดตามเราอะนะคะ ก็จะเห็นว่าเราอะจะไปอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกก็คือจะมีที่เที่ยวคือจะมีตลาดน้ำเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เที่ยววัดเที่ยววา
แล้วก็จะมีคาเฟ่
เออ
หลักๆก็จะมี3กลุ่มนี้แหละเป็นหลักที่เรา
ใช่ คาเฟ
จะไปบ่อย
คิดอะไรไม่ออกก็เข้าหาร้านกาแฟกิน
นะคะ ใช่ใช่
พรุ่งนี้เราจริงๆเราก็จะไปฉะเชิงเทรา <chuckles>
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ฉะเชิงเทรานะคะ เดี๋ยวจะไปมีธุระ
อืม แถวๆ
แถวแถววัดโสธรนะคะก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพ
หลวงพ่อโสธรโอเค ถ้าเจออะไรสวยๆเดี๋ยวจะเก็บภาพมาเอามาให้ชมกัน
มา ชมกันนะคะ
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เนาะโอเค ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพไปแล้วนะคะ
จ้ะ ครับบ๊ายบา
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ย